น้ำพริกผัดน้ำพริกเผาฉบับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์และความเข้าใจผิดเรื่องรสน้ำพริกเผาในต้มยำ ภาพ น้ำพริกผัดหรือน้ำพริกเผาเป็นเครื่องจิ้มสำรับไทยที่กินได้อร่อยควบคู่กับปลาย่าง ปลาทอดและผักสดกอรอบๆอย่างมะเขือแตงกวาถั่วพูสตอหรือก้านคูนจะคลุกข้าวสวยร้อนๆหรือจิ้มกินเป็นคำๆก็ได้หรือจะเอาไปทาขนมปังปิ้งก็อร่อยมาก น้ำพริกผัดและน้ำพริกเผาฉบับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและความเข้าใจผิดเรื่องรสน้ำพริกเผาในต้มยำ เดี๋ยวนี้เวลาเราอยากกินน้ำพริกสีแดง คอล้ำล้ำเนื้อเนียนเนียนละเอียดรสชาติออกหวานนำเค็มเผ็ดเปรี้ยวตามแล้วก็ผัดในน้ำมันค่อนข้างมากจนมีน้ำมันสีแดงเยิ้มๆอยู่ตรงคอขวดน้ำพริกเราก็ต้องไปร้านขายน้ำพริกหรือไปตามแผนกอาหารของซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วถามมาหา น้ำพริกเผา ก็จะได้น้ำพริกลักษณะดังที่ว่านั้นมากิน จะคลุกข้าวทาขนมปังผัดหมูโรยหน้าข้าวพระรามลงสง ซาแต๊ปึ่งงอ หรือละลายในชามต้มยำน้ำข้นน้ำใส ก็ได้ทั้งสิ้น น้ำพริกที่เรียกว่าน้ำพริกเผานี้ ในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อถ้าสำรวจดูจริงๆก็คงมีนับเป็นสิบสิบรายเหตุที่มีวางจำหน่ายมากขนาดนี้ ก็แสดงว่าต้องมีการบริโภคกันอย่างขนาดใหญ่ ซึ่งก็คงจริงเพราะผมเห็นว่าน้ำพริกเผาแบบนี้ใช้มากในร้านอาหารตามสั่ง ตั้งแต่ใส่ต้มยำใส่ยำพล่าหรือโดยเฉพาะผัดหมี่แห้งๆใส่ผักสดเช่นผักกระเฉดในร้านจีนส่วนใหญ่ก็เห็นใช้กันมาก บ้านผมที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีก็เช่นเดียวกับบ้านอื่นๆอีกหลายบ้านคือมีน้ำพริกเผาที่ว่านี้กินเหมือนกัน โดยแม่ทำกินเองไม่ได้ไปซื้อหาที่ไหนเพราะว่าบ้านเราไม่กินรสหวาน น้ำพริกเผาแบบนี้ไม่ว่าจะซื้อที่ไหนก็ไม่มีข้อยกเว้น คือจะหวานนำทุกยี่ห้อไปครับ ภาพ เครื่องเคราหลักๆของน้ำพริกผัดเหมือนกันกับน้ำพริกเผา เพียงแต่ใช้วิธีเจียวให้เหลืองหอมกรอบในกระทะน้ำมัน แล้วตำจนละเอียดเข้ากันดีจากนั้นเอาลงผัดอีกครั้งปรุงรสตามต้องการ สูตรอร่อย น้ำพริกเผา วิธีทำนั้นแม้ไม่ยากแต่ก็ค่อนข้างซับซ้อนคือเราต้องหั่นพริกแห้งเม็ดใหญ่ตามขวางหนาๆหน่อยพริกขี้หนูแห้งเม็ดเล็ก ถ้าได้พริกกะเหรี่ยงจะเผ็ดหอมดี เด็ดคั่วหรือไม่ก็ได้หัวหอมแดงและกระเทียมไทยกลีบเล็กตำพอให้แหลกเป็นชิ้นๆกะปิดีกุ้งแห้งทั้งหมดนี้เจียวน้ำมันในกระทะไฟอ่อนให้กรอบหอม แล้วเอาลงตำในครกหินอย่าให้แหลกมากน้ำพริกจะเละเนียนเป็นโคลนเกินไป จากนั้นเอากระทะใบเดิมที่ใช้เจียวนั่นแหละครับ ตั้งไฟอีกรอบตักน้ำพริกลงผัดเติมน้ำตาลปึกน้ำปลาดีน้ำคั้นมะขามเปียกใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมชิมให้ได้รสเผ็ดเปรี้ยวเค็มส่วนหวานขอแค่นิดเดียวพอ สำหรับความข้นหนืดนั้นเราใช้น้ำเป็นตัวกำกับคือเติมเข้าไปให้ได้ตามที่เราชอบนะครับ เท่านี้ก็จะได้น้ำพริกเผาผัดน้ำมันหอมๆมาคลุกข้าวกินกับปลาทูทอดผักสดอย่างมะเขือเปราะมะเขือตอแหลขมิ้นขาวถั่วพูแตงกวาสตอก้านคูณหรือจะเป็นสะเดาลวกก็ยังได้ ผู้ที่ทำให้ผมฉุกคิดสงสัยเรื่องชื่อน้ำพริกนี้เป็นคนแรกๆก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านเขียนไว้ในหนังสือน้ำพริกคึกฤทธิ์ที่รวบรวมพิมพ์จากคอลัมน์ซอยสวนพลูในหนังสือพิมพ์สยามรัฐรายวันช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนหนึ่งว่า วิธีทำน้ำพริกเผานั้นให้เอาพริกแห้งหอมกระเทียมและเปราะที่ตากแห้งไว้ลงคั่วในกระทะแห้งทีละอย่างจนเกรียมและกรอบ การคั่วนี้คืออาการที่เรียกว่าเผาเพราะใส่กระทะคั่วโดยไม่มีน้ำมันหรือน้ำหรืออะไรเลยทำกันไปอย่างแห้งๆจนได้ผลเหมือนกับเผาออกสีดำและมีกลิ่นหอม แล้วก็เอาลงตำปนกันในครกหินขนาดใหญ่ เอากะปิเผาไฟใส่ลงโขลกต่อไปอีก น้ำพริกเผากับน้ำพริกผัด ส่วนน้ำพริกอีกชนิดหนึ่งคือน้ำพริกผัดคุณชายบอกว่าให้เอาเครื่องมาผัด ใช้น้ำมันใส่ในกระทะแล้วผัดไปจนกรอบทีละอย่างกะปิก็ต้องเอาลงทอดให้กรอบแล้วจึงเอาลงโขลกเข้าด้วยกันในการโขลกน้ำพริกผัดนี้ก็เติมรสตามใจชอบเช่นน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มมะขามเปียก เมื่อผมลองค้นตำราหลายเล่มก็เห็นมีแยกแยะน้ำพริกสองแบบนี้ไว้บ้างเช่นตำรับสายเยาวภาของสายปัญญาสมาคมหรือตำรับอาหารวิทยาลัยในวังที่ยังมีสูตรน้ำพริกผัดแยกให้เห็นชัดๆอยู่ แต่ตำราสมัยหลังๆส่วนใหญ่มักจะใช้คำว่าน้ำพริกเผาเรียกน้ำพริกผัดแทนไปหมด เหมือนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในตอนต้นนะครับ แม้ว่าจะไม่มีขั้นตอนการเผาเครื่องอีกต่อไปแล้วก็ตาม เรื่องนี้ผมอยากเดาว่าการมีกระทะเหล็กและน้ำมันใช้มากขึ้นกว่าสมัยก่อนหน้า ทำให้การเข้าถึงของทอดของเจียวเป็นไปได้ง่ายขึ้น และก็อาจเป็นคนครัวจีนอีกเช่นกันที่ประยุกต์เอาน้ำพริกเผาแบบผัดน้ำมันบรรจุในกระป๋องใหญ่ๆอย่างเช่นของยี่ห้อฉัวฮะเสงมาปรุงใส่ต้มยำจนดูเผินๆต้มยำไทยแทบจะแปลงกายเป็นซุปเผ็ดแบบเสฉวนไปเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีวัฒนธรรมการกินต้มยำแบบดังกล่าวก็ได้คลี่คลายกลายเป็นความนิยมสืบมาจนทุกวันนี้ แถมเผลอๆผมยังแอบคิดว่าน้ำพริกผัดนี้อาจจะเป็นวัฒนธรรมอาหารแบบจีนด้วยซ้ำไปครับ ส่วนน้ำพริกเผาที่ยังเผาเครื่องกันจริงๆคงยังเรียกขานกันแต่จำเพาะในหมู่คนรุ่นเก่าๆเท่านั้นน้ำพริกเผาแบบนี้คุณชายคึกฤทธิ์อธิบายวิธีกินไว้ต่อจากวิธีทำในหนังสือของท่านว่าเวลาจะรับประทานทีหนึ่งก็ตักเอาน้ำพริกเผาที่หมักไว้นี้ออกมา แล้วเติมเครื่องน้ำพริกของอื่นที่ทำให้มีรสดีกินได้เช่นกุ้งแห้งโขลกส้มมะขามเปียกน้ำตาลปึกและน้ำปลาดีถึงขั้นนี้แล้วก็เป็นน้ำพริกเผาสำเร็จรูปรับประทานได้ ผมสังเกตว่าน้ำพริกเผาแบบนี้มีวิธีทำเหมือนกันเป๊ะกับน้ำพริกตาแดงน้ำพริกส้มมะขามเปียกเรียกว่าคงเป็นการยักกระสายเพิ่มเติมรสชาติเอาจากโครงสร้างหลักๆที่มีร่วมกันนั่นเองครับ ภาพน้ำพริกผัดหรือน้ำพริกเผาเป็นเครื่องจิ้มสำหรับไทยที่กินได้อร่อยควบคู่กับปลาย่างปลาทอดและผักสดกอรอบๆอย่างมะเขือแตงกวาถั่วพูสตอหรือก้านคูณจะคลุกข้าวสวยร้อนๆหรือจิ้มกินเป็นคำๆก็ได้หรือจะเอาไปทาขนมปังปิ้งก็อร่อยมาก ประเด็นที่ผมอยากจะให้ลองช่วยกันคิดต่อก็คือดูเหมือนนะว่าเราอาจมีความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำพริกเผาที่ใส่ในต้มยำสมัยแต่ก่อนคลาดเคลื่อนไปบ้างซึ่งนั่นทำให้จินตนาการถึงรสชาติอาหารไทยโบราณพลอยผิดฝาผิดตัวไปด้วย สูตรต้มยำในตำราโบราณอย่างแกงต้มยำปลาช่อนของหม่อมราชวงศ์หญิงเสงี่ยมสวัสดิวัฒน์ในตำรับสายเยาวภาระบุให้ใส่น้ำพริกเผาด้วยในขั้นตอนท้ายๆหากเราเข้าใจว่าน้ำพริกเผาในสูตรที่ว่านี้คือน้ำพริกผัดเยิ้มๆมันๆแบบที่ปัจจุบันเราพบในชามต้มยำทุกร้านจินตนาการของเราถึงต้มยำโบราณก็คงผูกพันกับความหวานมันเยิ้มและมีกลิ่นหอมเจียวกระเทียมเจียวผสมพริกแห้งเม็ดใหญ่เจียวคล้ายน้ำซุปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำหรือไม่ก็ต้มยำก้อนยี่ห้อดังๆในสมัยนี้เอาเลยทีเดียว แต่ถ้าน้ำพริกเผาในสูตรโบราณคือแบบที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เขียนเล่าไว้ว่าเป็นของที่กินกันในบ้านคนโบราณอย่างบ้านผมแต่ก่อนรสชาติของต้มยำไทยโบราณแถบภาคกลางแม้กระทั่งสูตรแบบในรั้วในวังก็น่าจะมีความหอมลึกๆด้วยกลิ่นไม่แห้งๆของการคั่วหรือเผาเครื่องตำบนเตาถ่านมากกว่าหอมเอียนเอียนมันๆขององค์การเจียวเครื่องตำในกระทะน้ำมันเพราะเราย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่ากลิ่นของน้ำพริกผัดและน้ำพริกเผานั้นต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ วันนี้นอกจากชวนตำน้ำพริกผัดซึ่งใครต่อใครพากันเรียกว่าน้ำพริกเผาไปหมดคลุกข้าวกินแกล้มผักแกล้มปลาทอดปลาย่างแล้วประเด็นของผมก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ